ใครอ่ะ เฮ้ย ใช่เหรอ ฮะ มีน อันนี้ใช่น้องมีนไหมเนี่ย เอ้า จริงเหรอ น้องมีนเหรอ
จริง ทำไมอ่ะพ่อ
เอ้า ในเมื่อกี้พ่อเห็นใครอ่ะ ใช่เหรอลูก
ใช่อะไร
น้องมีนจริงๆเหรอ ฮะตาพ่อเป็นอะไรเนี่ย
เนี่ยหนูก็นอนปกติ
เฮ้ยโอ้ยนับวันอาการยิ่งหนักแล้วเนี่ย
นอนท่านี้มากเลยพ่อ
เอ้าเมื่อกี้กูเจอใครอาการนั้น
อย่ามากวนหนูสิ หนูจะนอน
หนักแล้วนะเราเนี่ย